สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์เคนโดเช่นเคยนะครับ กับรายการทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับ ในวันพฤหัสบดีที่ 30 กันยายน 2564 ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ก็เช่นเคยครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆ จากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับสำหรับทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้นะครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกครับ1ตัวเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างเซลติกพบกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับเตะเวลา 2:00 ของบ้านเรา เดี๋ยวเราไปดูฟอร์มของทั้งคู่เลยนะครับก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้พวกเขามีผ่านอะไรมากันบ้างนะครับเริ่มกันที่ เจ้าบ้านเซลติกเลยนะครับฟอร์ม6นัดหลังสุดของเซลติกครับพวกเขาก็มีแพ้ให้กับกลาสโกเรนเจอร์นะครับ1-0ชนะลอตเคาน์ตี้นะครับ3-0 แพ้เซลติก4-3 แพ้ลิฟวิงตันนะครับ1-0 ชนะเลดโลเวอร์นะครับ3-0 และครั้งล่าสุดครับเสมอดันดียูไนเต็ดนะครับ1-1 ก็เป็นการชนะ2เสมอ1แพ้3ครับส่วนฟอร์ม6นัดหลังสุดของเลเวอร์คูเซ่นครับพวกเขาก็ชนะกัตบาท4-0 ชนะเอาบวก4-1แพ้ดอร์ทมุนด์3-4 ชนะเฟเลวารอนซี่นะครับ2-1 ชนะสตุตการ์ด3-1 และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับชนะไมล์นะครับ1-0ครับก็เป็นการชนะ5แพ้1นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ครับทั้งคู่ยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับนัดนี้เป็นนัดแรกส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ก็เริ่มกันที่เจ้าบ้านเซลติกนะครับลงเตะมาแล้ว1นัดนะครับพวกเขาแพ้1นัดได้3เสีย4ครับยังไม่มีคะแนนรั้งอันดับ3ของตารางกลุ่มขณะนี้ส่วนเลเวอร์คูเซ่นครับลงเตะไปแล้ว1นัดชนะ1นะครับก็ได้2เสีย1ครับมี3คะแนนรั้งอันดับ2ของตารางกลุ่มขณะนี้ส่วนราคาคู่นี้นะครับออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เรทเปิดมาวันนี้ครับให้เลเวอร์คูเซ่นนะครับเป็นต่อครึ่งลูกลบ5ครับครึ่งลูกลบ88นี่ครับอยู่ต่อกับเลเวอร์นะครับก็เสียได้น้ำ98นะครับได้เต็มเสีย98ส่วนอยู่รองเซลติกครับได้88เสียเต็มส่วนสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3ลบ10 2ลูกครึ่งควบ3ลบ97อยู่ต่อสูงนะครับเสียน้ำ91ครับได้91เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำนะครับได้97เสียเต็มนะครับส่วนราคาของครึ่งแรกเปิดมาที่เลเวอร์คูเซ่นเป็นต่อเสมอควบครึ่งลบ5นะครับเสมอควบครึ่งลบ73นี่ครับอยู่ต่อกับเลเวอร์ครึ่งแรกนะครับได้เต็มเสีย83ส่วนอยู่รองเซลติกครึ่งแรกก็ได้73เสียเต็มนะครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกครับเปิดมาที่1ลูกบวก10 1ลูกบวก85อยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกเสียน้ำ73นะครับได้73เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้เต็มเสีย85นะครับรา อันนี้คือ 45 นาทีนะครับ อาจารย์ขออนุญาตเพื่อนๆสมาชิกไว้ทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าอาจารย์ก็จะแจ้งสอนไปพร้อมๆกัน เพราะว่าจะมีสมาชิกถามอาจารย์มาเกือบๆทุกวันนะครับ ผู้คนที่เข้าเล่นหน้าเว็บใหม่ๆบางทียังไปกันไม่เป็นนะครับ 45 นาทีคือทางขวามือนะครับก็นี่ครับแบ่งไว้ให้เลยครับ 45 นาทีครับขวามือส่วนทางซ้ายมือก็คือ 90 นาทีถึงได้เสียกันไปนะครับ ส่วนน้ำดำๆกับน้ำแดงๆเป็นยังไงครับ อาจารย์ก็คือนี่ครับน้ำแดงๆนะครับ กดไปก็ได้เต็มอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เสียตามตัวเลขครับ ส่วนน้ำดำก็กดแล้วก็ได้ตามตัวเลขแล้วก็เสียเต็มนะครับอาจจะได้รับทราบไปพร้อมกันครับ เวลากดก็จะได้ไม่เสียเปรียบนะครับ ไม่สับสนนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยว เน้นบอลตัวเดียวไปที่ เลือกให้ลองเซลติกไปดีกว่าครับ วันนี้อาจารย์มองนะครับ จากฟอร์มของทั้งคู่ เลเวอร์คูเซ่นค่อนข้างทำได้ดีก็จริงนะครับ ฟอร์ม 6 นัดหลังสุดพวกเขาชนะไปถึง 5 แพ้ไปแค่เกมเดียวเองนะครับ ส่วนฟอร์ม 6 นัดหลังสุดของเซลติกชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 3 นะครับ กับ ในรายการนี้นะครับยูโรปาลีกของพวกเขานะครับเซลติกแพ้มาแล้วนะครับ 1 นัด ส่วน เลเวอร์คูเซ่นชนะมาแล้ว 1 นัดนะครับกับวันนี้ได้เตะในบ้านนะครับอาจารย์มองว่าเซลติกเตะในบ้านพวกเขาค่อนข้างเล่นได้ดีนะครับ เหนียวแน่นพอสมควรนะครับ ในสกอตแลนด์เนี่ยพวกเขาเวลาใครมาเยือนนี่ไม่ง่ายนะครับที่จะเก็บ 3 แต้มออกไป ช่วงนี้เลเวอร์นะครับถือว่าเตะถี่มากนะครับกับราคาออกมาให้เลเวอร์ทีมเยือนเป็นต่อครึ่งลูกลบ10สูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ3ลบ10นะครับอาจารย์มองว่าวันนี้โอกาสที่จะเสมอในเวลาเป็นไปได้เยอะทีเดียวนะครับเซลติกพวกเขาเล่นเหนียวแน่นจริงๆนะครับเวลาเตะในบ้านนะครับ สมัยก่อนพวกเขาก็เป็นทีมใหญ่อยู่มาพอสมควรนะครับใครจะมาเยือนก็ไม่ใช่ง่ายๆครับที่จะเก็บ3แต้มพวกเขาออกไปอาจารย์ว่าเสือก็ยังมีลายนะครับก็จึงมองว่าวันนี้เลเวอร์ออกมาเยือนก็ดูแล้วโอกาสที่จะทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเซลติกไม่ได้เป็นไปได้สูงนะครับอาจารย์จึงมองว่าวันนี้เลือกให้ลองเซลติกไปดีกว่าครับกับราคาเลเวอร์ต่อครึ่งลูกลบ10นะครับเลือกให้ลองไปครับคู่นี้ สรุปผลทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโดโชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวของอาจารย์นะครับก็คือให้ลองเซลติกไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับที่ใต้คลิปขอแบบสุภาพสุภาพนะครับทุกท่านไม่ว่ากันครับทุกท่านครับหรือว่าท่านไหนนะครับที่อยากร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์หรือร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้หรือว่า อยากสนับสนุนอาจารย์นะครับก็แอดไลน์กันมาได้ที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้นแอดกันเข้าไปได้เลยครับหรือว่าใครอยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์นะครับแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP หรืออยากได้คู่บอลแบบ VIP ของอาจารย์ก็แอดไลน์กันมาได้ที่เคนโดโคตี้789ครับ เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยนะครับแอดกันเข้ามาได้เลยครับผมสำหรับทีเด็ดบอลบอลเต็งเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียววันนี้ครับผมอาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงเฮงรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับออกจากบ้านก็ใส่แมสแล้วก็พกเจลกันด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ